แล้ว
เออเอาไปไปซะ เอาลืมขาตั้งกล้องอยู่แต่พูดได้นี่
แตกเรื่องบอก
แล้วก็ห้องก็ยังบ่อยากอยู่เด้ ห้องก็ยังบ่อยากอยู่ห้องก็ยังบ่อยากทนเลย
มันคือกันกับไอ้ ไอ้ ปาเก้พลาสติกนั่นละบางอ่ะแต่ง่ายยังขนาดนั้นปูไปแล้วแล้วพื้นมันเสมอเนี่ย ฉีกวัดครับผมว่าโอ้ยเนาะ เกิดปูปาเก้นะพื้นมันเสมออย่าไปสูงว่ะปาเก้พลาสติกนะ ถ้าไปเหยียบเหยียบมันเขาแตกขอบ นี่มันคือปาเก้ไหมเลยปาเก้ไหมมันหนา
อยู่ครับอยู่อยู่นะ
มันหมอละ
มูลค่า
เส้นไม่โง่ยมันหลายพัน
เอาเท่ครับ
ขอบไว้ กัน
เขาเป็นโลกแบบมันหรูหรา งามมันสวยงาม รู้แล้วครับรู้ ครับผม
ยกไหวกันได้เนาะ
ตอบไว้ใช่ไหม
ดูแล้วมีอันนั้นแบบนี้
มีราศี
เออสวยงามเนี่ย
เออ
เราสามารถ สามารถบอกได้ว่าตั้งแต่
ไม่คอย
ตั้งแต่หนึ่งพันไปจนฮอด ไปจนฮอดหมื่นนึงลงมา
เออไม่ค่อยถาม
หมื่นนึงลงมาว่าสันบา
ลุงพันธุ์ไปถามว่าครึ่งหมื่นเนี่ยถึงไหม
ไม่เริ่มตั้งแต่ร้อยหนึ่งจนถึงหนึ่งหมื่นละถึงถึงถึง
เพราะว่าอย่างสมมติว่าเขาถือเงินไปนะถ้าถ้ามันไม่ถึงเขาก็ทอนเรามา
อ๋อ
เจ็ดพันยังวะ
เจ๊ไอ
พี่ชิดเจ็ดพันเอาน้องกิ๊กโกดิ
หกพันกว่าอะ
น้องกิ๊กโก
หกพันกว่า
ประมาณสามพันห้า
สามพันห้าเนาะ
ใช่สามพันสอง
เออสามพันสอง
เดาฮะ
แอนแอนเท่าไหร่แอน
หกพันกว่า
แอนหกพัน อ่ะปุ๊ดิปุ๊ปุ๊
คิดว่าแผ่นละสามร้อยคิดว่าแผ่นละสามร้อยกว่าด้วยซ้ำไป พี่คิดว่ามันเม็ดละร้อยกว่าบาทอ่ะ
ปุ๊ดิ ปุ๊ดิเอา
เอาเฉลยครับ
พี่คิดว่า
ห้าพัน
ปุ๊ห้าพันบอก
อันนี้ตีราคาแบบเจ็ดพันนี่น่า
จะคำนวณหรือยัง
บ่ได้คำนวณละ
จะถึงแปดหรือแปด
โหอันนี้กะเอา
เจ็ดถึงแปด
กะเอา
วิ
พันเลยนะ
กะเอา
วิศวกะวิศวะเดา
เดาเดาเดา
เจ็ดถึงแปดพันเลยนะ
เดา
อ่าพี่ชิดอยู่เจ็ดพันน้องจิโกสามพัน
ห้าพันสาม ห้าพันสาม
ป้าไทยบ้าน
สามพัน
สามเอ่อ ป้าไทยบ้านสองพัน แอนเท่าไหร่นะ
สาม
หกพันกว่า
แอนหกพันกว่าปุ๊เท่าไหร่
ห้า
ห้าพันโอ
ห้าพันสาม
้
ห้าพันสามไอ้ปุ๊กขึ้นไปติดเลยทีเนี้ยไอ้ปุ๊ก
อีหลีบ่
เออไปห้าพันสามไป
อีหลีบ่
เออ
เออ
ไปไปขึ้นไปติดเลยทีเนี้ย
ว้าย ช่างว่าแท้
ก็ยกให้ไง ยกให้ไปติด
อ่ะ พูดได้แล้ว
แผ่นนึงมันสองร้อยกว่าบาทนี่
โอ้ยเสือ
ช่างว่า
ตายแล้วห้าพันสาม
เอ็ดเบียกอีกแล้ว
อันนี้สวยอันนี้สวย
เอออันนี้สวยสวยได้
ได้เสื้อได้เสื้อ
ยังไง
ได้ไงสีน้ำเงินน่ะ
ดำขาว
ถ้ายังไม่ได้กางเกงมาเอาทางนี้เลยเดี๋ยวจะถอดให้
<laughs> ลุงพันธุ์สละกางเกงวะ เอ้ยอย่าเฮ้อ
โอ้ยอะไร นี่สกูน็อตก็อย่างดีเลยนะนี่
แขนยาวบ่
เออเสือ
คอปกอ๋อ
เฮ้ยตัวน็อตนี่คือสั่นแฮะ
ของสิริพันธ์ ที่ใส่บ่
บ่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 
โอ้ตัวน็อต
เสือราคาแพงเลยนี่เบิร์ตั้งสี่หาพันผมได้เพื่อได้เสือซอโจนี่
พอดีแล้วที่เสือชิดใส่นี่เดี๋ยวนี้
เออกับซีรีส์พันนี่แหละ
เฮ้ยแอนเสียงอะไรสิคุณคุณนี่เหรอ
อาจจะคิมอาจจะคิม
โอ้ยเหม็นท้องอิ่ม
เอามากินตั้งแต่แข้งไหม
อยู่ทางพี่ค่ะพ่อค้าพ่อค้าคนอยู่ทางพี่
ไปไม่ได้ต้องมาทางนี้
ผมรถพี่ผมรถพี่
โอ้เป็นโอกาสทองของเราแล้วเราได้นั่ง
มียี่สิบบาท ถ้าใครอยากกินก็เติมเอา
มาแล้วสิบบาทเนาะไปเอาลุงพัน
ลุงพันไปซื้อให้ลุง
อ้าวลุงพันธุ์จะหมอบอย่างนั่น
กำลังเล็งกำลังดู
เราเอาเล็ก ถึงบาทเดี๋ยวตัดเล็กสองใส่ ตามไปด้วยบ่
พันก็เตรียมที่จะ
นี่นะคะเตรียม
เน้นไฟเบอร์ ลืมไฟเบอร์ตัวนี้มาลืม
ลุงพันธุ์เพิ่น
ช่างก็
มามาตัดเหล็ก
เพิ่นจะเฮ็ดหยังนี่
กำลังอ่าดูงาน
เขาทำเฮ็ดหยัง
ไฟเบอร์อยู่ไหน
ที่ตรงจั่วนะ
ฮะ
อ๋อติดติดจั่ว
ไฟเบอร์อยู่ไหน
ดูนะคะ
เนาะเออเอา
แล้วก็กำลัง
ไฟเบอร์อยู่ลาดก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ติดจั่วแล้วนะคะเอฟ
วางแผนออกแบบ
ซีนี่นะคะเตรียม
ตั้งดำบ่ล่ะไปเมื่อกี้หมดเสา
ว่าจะ
ทางพระนะคะ
เอาไปมาเท่าเลย
ยังไงอะไรก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกลุงพันธุ์ให้เอาทุกเดือนมาลุงพันธุ์
เฉลยแล้วนะคะ เอฟซีห้าพันสามนะคะ
แกยกไฟเบอร์ไป
จ้ะ
เอารถอีหยังล่ะบอกเพื่อนเรา
ตามผมอยู่ธาตุธาตุอยู่
เอ้าผมเอาหินเจียนตัวนี้มาดิ
ไป บอกเพื่อนเราไปเอารถอีหยัง
ฮะได้อยู่บ่
หืม
ได้อยู่
ยังยัง
ลุงเอารถอะไร
ไม่ต้องเอาตัดเหล็กได้มาตัด
ทุเรียนค่ะ
เป็นพลาสติกวันบ่
เอา
เป็นพลาสติกวันบ่
เอาปู
เออต้องเอาตัดเหล็กได้มาตัด
เออลุงกินทุเรียน
ปูมันคือเป็นยี่สิบห้านาทีสะ
บ่
จักแล้วเจ้าสต็อปมาแต่พุ่น
แล้วมาเลย
บ่
ใบใบใบ
ไฟเบอร์ใส่
ก็แสดงว่าคอยกดผิดมัน
ค่อยมากดสองนาที
แล้วก็ตัดไปวันบ่
ลุงพันธุ์
จ้ะ
ตังค์ให้เขาเท่าไหร่
ข้างหน้าหรือข้าง
ฮะ
ข้างต่ำข้างต่ำด้วยนี่
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะ
จักบาทจักบาท เออ
คอยก็ได้เอาเด้อยังคอยน้ำยังมาเบิดเลย
นี่ไงยี่สิบบาทแล้วกินน้องคนแหละไม่มีคนกินเราหรอก
ให้น้ำยังไม่หมดเลย
ถ้าเจ้าไม่กินก็เอาทอนค่อย
แล้วเอาเงินให้มายี่สิบบาทแล้วบอกว่าถ้าบุกินอะไร
ลุงอาวุธ
มาสามอันนึงก็ได้
แตกพกอาวุธ
จะไปต่อเป็นแม่ละเจ้าอะไรเนาะ เป็นหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคือเจ้าอยู่
จ้า
เหล็กเนี่ยมันสิบ่ได้ไปตัดเหล็กอยู่
ก็แชร์ไปหมดนั่นแหละ
ตัดเหล็กอยู่พุ่นมาตัดแต่เหนือสิล้างกระเบื้อง
เขาจะเอาเลือด
ตัดเหล็กอยู่พุ่นกระเบื้อง
โอ้ย เอาอีกแล้วเมื่อคืนนี้ก็เถื่อนึง
ผู้ไอ เห็นหมองเก็บลังกระดาษบ่ เก็บลังกระดาษเห็นบ่ ผู้ใดเห็นลังกระดาษพี่แอนเห็นลังกระดาษมีลังกระดาษเปล่า
เอาไปเห็นยังได้
ไม่มีครับผมเปียกแบบนี้ไม่มีหรอก
เอามาห้องไอ หินอ่อนนี่แล้วมันเสื่อมเสื่อมเด้ มันตกลงมากระเบื้องมันสีด่าง
ลังกระดาษเรา
หากระดาษเอากระดาษมาปูนะข้างหลังนะ
ลังกระดาษเราจะเก็บไว้อยู่ ลังกระเบื้องนี่แหละ
น้ำในอะไร
เอาทั้งทั้งกระซีทำได้
เอาเอามาปูไว้ข้างหลัง
หยิบไว้
เอาลังกระดาษจังเสียวสังกะสีอยู่ห้วย
กระดาษ เราเริ่มต้องสี
สังกะสีมันตกลงมามันก็สิกระเด็นอีกลังกระดาษปุ๊บมันตกลงมามันก็สิเจาะลังกระดาษมันก็สิอยู่มันกระจาย เข้าใจป่ะหัวหน้า